สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนออนไลน์ วิชาสังคมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รหัสวิชา สค31001 เรื่องการเมืองการปกครอง โดยผม นายมงคลชัยศรีดา ตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ การเมืองการปกครองของไทย สาระสำคัญนะครับ องค์ประกอบของรัฐ ประเภทของรัฐ การบริหารงานของรัฐ ระบอบการปกครอง การควบคุมการบริหารงานของรัฐ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย องค์ประกอบของรัฐ องค์ประกอบของรัฐจะประกอบด้วย 1. อาณาเขต เขตแดนของรัฐ เขตแดนของรัฐจะประกอบด้วย พื้นดิน พื้นน้ำ และน่านฟ้า โดยแต่ละประเภทจะมีวิธีการแบ่งเขตแดนแตกต่างกันออกไปนะครับ 2. ประชากร พลเมืองของรัฐ บุคคลที่ได้รับการรับรองให้เป็นพลเมืองของรัฐ โดยจะต้องมีบัตรประชาชนที่ออกโดยรัฐนะครับ ชาวต่างชาติหรือชาวต่างด้าวไม่นับว่าเป็นพลเมืองของรัฐนั้นๆนะครับ 3. รัฐบาล คนหรือกลุ่มคนที่ทำหน้าที่บริหารรัฐ โดยคนหรือกลุ่มคนเหล่านี้จะถูกเลือกโดยคนส่วนมาก 4. อำนาจอธิปไตย อำนาจในการตัดสินใจด้วยตนเอง ประชาชนมีสิทธิ์ในการตัดสินใจด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ ประเภทของรัฐแบ่งออกเป็น2ประเภท รัฐเดี่ยว มีรัฐบาลบริหารงานรัฐบาลเดียว รัฐเดี่ยว คือรัฐบาลเดียวตัดสินใจ ออกกฎหมายทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องฟังกลุ่มคนกลุ่มเดียวเท่านั้น ส่วนมากการปกครองแบบรัฐเดี่ยวจะเหมาะกับประเทศที่มีขนาดพื้นที่ไม่ใหญ่มาก มีประชากรไม่เยอะมาก มีความต้องการคล้ายๆกัน ส่วนรัฐรวม มีรัฐบาลบริหารงาน2ส่วน คือ ส่วนของรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้องถิ่น ประเภทนี้จะเหมาะกับประเทศที่ค่อนข้างใหญ่ มีประชากรหลากหลาย รัฐจึงต้องการตอบสนองความต้องการของคน โดยให้รัฐบาลท้องถิ่นที่นั้นๆแต่ละที่ บริหารแต่ก็อยู่ภายใต้รัฐบาลกลางกำหนดเรื่องใหญ่ๆ ประเภทของรัฐ สรุปประเภทของรัฐนะครับ รัฐเดี่ยวจะมีพื้นที่ไม่ใหญ่ มีประชากรน้อย ส่วนรัฐรวม มีรัฐบาลกลางดูแลเรื่องนโยบายการคลัง การทหาร และการต่างประเทศ ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญ แต่สามารถมอบหมายให้ท้องถิ่นดูแลได้ รัฐบาลท้องถิ่นดูแลเรื่องสาธารณูปโภคต่างๆ เช่น รถรา การจราจร ไฟฟ้า น้ำประปา และการดูแลเรื่องต่างๆเหล่านี้ จะเป็นการลดภาระของรัฐบาลกลางได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นสองประเภทนี้ก็เพื่อ การตอบสนองความต้องการของประชากรนั่นเองนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราจบเรื่องประเภทของรัฐแล้ว เรามาลองตอบคำถามดูดีกว่าว่า นักเรียนคิดว่าประเทศไทยเป็นแบบไหน รัฐเดี่ยวหรือรัฐรวม เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองคิดดูนะครับ ประมาณ10วิ แล้วเราจะมาดูเฉลยกัน เฉลยก็คือรัฐเดี่ยวนะครับ ประเทศไทย เป็นประเภทรัฐเดี่ยว ครูจะยกตัวอย่างประเภทรัฐรวม ประเภทรัฐรวมประเทศสหรัฐอเมริกามีพื้นที่ใหญ่มากและประชากรหลากหลาย สหรัฐอเมริกามีทั้งหมด 52 มลรัฐ และถ้าหากนำพื้นที่ประเทศไทยไปเทียบ เราจะพบว่าประเทศไทยมีพื้นที่เทียบเท่ากับรัฐแคลิฟอร์เนียเพียงแค่รัฐเดียว นั่นคือเหตุผลที่สหรัฐอเมริกา ใช้การปกครองแบบรัฐรวมนั่นเองนะครับ และหัวข้อต่อไปนะครับ การบริหารอำนาจรัฐแบ่งเป็น 3 แบบคือ แบบที่ 1 การรวมอำนาจ การตัดสินใจจากส่วนกลาง ซึ่งการรวมอำนาจจะมีข้อดีคือการบริหารงานจะทำได้เร็ว กระทรวง กรม กอง จะมีอำนาจในการตัดสินใจด้วยตนเอง 2. การแบ่งอำนาจ การแบ่งอำนาจคือ การแบ่งการตัดสินใจให้พื้นที่ต่างๆ การแบ่งอำนาจนี้จะยกตัวอย่างเช่น จังหวัดจะมีผู้แทน ไม่ใช่นะครับ จะมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคนสั่งการ อำเภอ มีนายอำเภอเป็นต้น 3. การกระจายอำนาจ การกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นตัดสินใจเป็นส่วนใหญ่ เช่นการกระจายอำนาจให้เทศบาล นายกเทศมนตรี อบจ. อบต.กรุงเทพมหานคร พัทยา ซึ่งสองอย่าง หลังนี้นะครับ กรุงเทพและพัทยา เป็นเขตปกครองพิเศษ ซึ่งแบบที่ 3 จะเหมาะสำหรับการปกครองแบบประชาธิปไตยมากที่สุดนะครับ เรามาดูเรื่องระบอบการปกครองของรัฐนะครับ มีอยู่ 3 ระบอบใหญ่ๆ ได้แก่ 1. การปกครองโดยการตัดสินใจของคนคนเดียว ยกตัวอย่างได้เช่น ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์และระบอบเผด็จการ ระบอบเผด็จการก็คือเราจะเห็นหลักๆได้ก็คืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ 2. การปกครองโดยการตัดสินใจของคนส่วนน้อย ระบอบ คณาธิปไตย ก็คือกลุ่มหรือคณะที่ถูกเลือกมาให้บริหารรัฐ อภิชนาธิปไตย คืออภิชนที่ได้รับมาให้ บริหารรัฐนั่นเองนะครับ แล้วก็ 3 คอมมิวนิสต์ ครูจะยกตัวอย่าง ระบอบคอมมิวนิสต์นะครับ ก็คือประเทศเกาหลีเหนืออย่างที่ ทุกคนได้รู้และเข้าใจนะครับ ระบอบ คอมมิวนิสต์เกาหลีเหนือนี่จะใช้ ระบอบนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็ 3 การปกครองโดยการตัดสินใจของคนส่วนใหญ่ ก็คือระบอบประชาธิปไตย โดยการเลือกผู้แทนให้ไปทำหน้าที่บริหารของรัฐแทนประชาชนที่เราเลือกตั้งนั่นเองนะครับ การควบคุมการบริหารงานของรัฐนะครับ หัวข้อนี้จะมีรายละเอียดค่อนข้างมากนะครับ ครูจะแบ่งเป็นหลายๆสไลด์ แต่จะให้เราเข้าใจว่าการควบคุมการบริหารงานจะใช้ระบอบการถ่วงดุล และการตรวจสอบระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร ทีนี้เรามาดูกันว่าแต่ละฝ่ายทำหน้าที่อะไรกันบ้าง ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายนิติบัญญัติคือมีหน้าที่ออกกฎหมายและตรวจสอบการทำงานต่างๆของรัฐบาล เราเรียกฝ่ายนี้อีกชื่อว่ารัฐสภา ฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริหารมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินต่างๆ หรือที่เรารู้จักในนามของรัฐบาล ฝ่ายตุลาการ มีหน้าที่ตัดสินข้อพิพาทต่างๆที่เกิดขึ้นภายในรัฐ หรือศาลคืออีกชื่อหนึ่งที่เราใช้เรียกฝ่ายนี้นะครับ ทั้ง3ฝ่ายนี้คือการควบคุมการบริหารงานของรัฐในระบอบประชาธิปไตย ทีนี้แต่ละฝ่ายทำงานด้วยกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราใช้ระบบถ่วงดุลอำนาจและตรวจสอบระหว่างกันของฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ หรือก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร มีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล การใช้งบประมาณแผ่นดิน และสามารถขอให้อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี หรือนายกรัฐมนตรีได้นะครับ ฝ่ายบริหาร คือนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทำหน้าที่บริหารกิจการบ้านเมืองต่างๆ มีอำนาจในการยุบสภา หากเห็นชอบว่าถูกลงมติไม่ไว้วางใจหลายครั้ง จนทำให้ไม่สามารถทำงานได้ และไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารงาน หากรัฐมนตรีถูกลงมติไม่ไว้วางใจให้ออกจากตำแหน่งรายบุคคล แต่ถ้านายกรัฐมนตรี ถูกลงมติ ไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีต้องออกทุกคน เพราะถือว่านายกรัฐมนตรีใหญ่ที่สุด หากนายกรัฐมนตรีออก รัฐมนตรีก็ต้องออกด้วยทั้งคณะนะครับ เรามาดูระบอบประชาธิปไตยของไทยนะครับ ประชาธิปไตยของไทยคือประชาธิปไตยทางอ้อม เลือกตั้งเพื่อหาตัวแทนไปทำหน้าที่บริหารรัฐ บริหารรัฐผ่านการทำงานของรัฐสภา ในรัฐสภาประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทำหน้าที่เสนอความต้องการหรือปัญหาในพื้นที่ของตนต่อสภา และวุฒิสมาชิกทำหน้าที่ตรวจสอบข้อเสนอของสสนั่นเองนะครับ ว่าควรเห็นชอบหรือไม่ การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส จำนวน 500 คน แบ่ง ออกได้เป็นแบ่งเขต 350 คน และบัญชีรายชื่อ 150 คนนะครับ และวุฒิสมาชิกหรือสวจำนวน 250 คน กฎหมายเลือกตั้งฉบับใหม่นะครับ ผู้ที่มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ก่อนวันเลือกตั้งสามารถเลือกตั้งได้ สาเหตุเนื่องจากต้องการให้คนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมในการปกครองระบอบประชาธิปไตย พลเมืองของรัฐ ประชาธิปไตยมีหลักการสำคัญคือ อำนาจอธิปไตย ความเสมอภาค เสรีภาค นิติธรรม เสียงข้างมาก ยินยอมและประนีประนอม อำนาจอธิปไตยคือ การเรียกร้อง นำเสนอ แสดงความคิดเห็นได้ เสมอภาค ความเสมอภาคคือ การเท่าเทียม ความเท่ากันของการเข้าถึงรัฐสวัสดิการ ไม่ว่าจะเป็นชาย หญิง จะรวยหรือจะจนนะครับ เสรีภาพ เสรีภาพคือสิทธิและเสรี ภายใต้กฎหมายฉบับเดียวกัน นิติธรรม นิติธรรมกฎระเบียบเหมือนกันเพื่อความเป็นระเบียบของสังคม เรามาดูเสียงข้างมาก เสียงข้างมากก็คือ การรับฟังเสียงข้างน้อยอย่างมีเหตุผล หากสามารถปรับ หรือช่วยเหลือเสียงข้างน้อย ให้ทำเพื่อความประนีประนอม เรามาดูการใช้อำนาจของศาลนะครับ ศาลก็จะแบ่งเป็น 4 ประเภทก็คือ 1. ศาลยุติธรรม 2. ศาลปกครอง 3. ศาลรัฐธรรมนูญ และ 4. ศาลทหาร โดยศาลยุติธรรมจะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นก็คือ 1. ศาลขั้นต้น ศาลขั้นต้นก็จะมีศาลอาญา ศาลแพ่ง แขวงและจังหวัด 2. ศาลอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์จะพิจารณาคดีจากศาลขั้นต้น ในกรณีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม จากศาลขั้นต้น 3. ศาลฎีกา ศาลฎีกาจะตัดสินชี้ขาดคดีนั้นๆเป็นจุดสิ้นสุดของการตัดสิน ศาลปกครอง ศาลปกครองจะพิพาทระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับประชาชน จะแบ่งได้2ศาลก็คือ ศาลปกครองชั้นต้น และศาลปกครองสูงสุด และเรามาดูศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญข้อพิพาทข้อสงสัยเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนั้นๆนะครับ ส่วนศาลทหารจะตัดสินคดีความเกี่ยวกับทหาร ก็คือถ้าทหารทำผิดทหารจะไม่สามารถขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครองหรือศาลยุติธรรมได้ ทหารจะต้องไปขึ้นศาลทหารเท่านั้นนะครับ ความหมายของระบอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยหมายถึงการปกครองที่ประชาชนเป็นใหญ่ โดยมีรากศัพท์มาจากคำว่า ประชาบวกอธิปไตย คือประชาชนบวกอำนาจสูงสุด คือประชาชนมีอำนาจสูงสุด ซึ่งประธานาธิบดีอับราฮัม ลินคอล์นได้ให้คำจำกัดความไว้ว่าประชาธิปไตยคือ การปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน และเรามาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับ หลักการพื้นฐานของประชาธิปไตย การปกครองระบอบประชาธิปไตยเป็นการปกครองที่ยึดมั่นหลักการขั้นพื้นฐานดังนี้ 1. การยอมรับว่าทุกคนมีสติปัญญา มีเหตุผล 2. ยอมรับว่าทุกคนมีอิสระและเสรีภาพ 3. การยอมรับว่าทุกคนมีความเท่าเทียมกัน 4. อำนาจสูงสุดในการปกครองเป็นของประชาชน 5. อำนาจปกครองของรัฐเกิดขึ้นจากความยินยอมของประชาชนผู้ถูกปกครองโดยมีวิธีแสดงความคิดเห็นต่างๆ ที่สำคัญคือการใช้สิทธิเลือกตั้ง 6. ประชาชนมีสิทธิในการคัดค้านหรือเปลี่ยนแปลงรัฐบาลตามวิธีการที่กฎหมายกำหนด หากว่ารัฐบาลไม่สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ เช่น การเปลี่ยนแปลงไปลงคะแนนเสียงให้พรรคฝ่ายค้าน เมื่อมีการเลือกตั้ง การเข้าชื่อถอดถอนรัฐมนตรี และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนออนไลน์เรื่องการเมืองการปกครอง ก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจสาระสำคัญของบทเรียนนี้เพิ่มขึ้นจากการชมคลิปนี้นะครับ ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรขอให้นักเรียนติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ